สวัสดีค่ะ วันนี้เบลมีข้าวหน้าไก่รสนุ่มละมุนลิ้นมาฝากเพื่อนๆค่ะ ไปลงมือทำกันเลย เบลใช้ไก่เป็นส่วนสะโพกนะคะ เบลว่าส่วนนี้ทำออกมาแล้วอร่อยที่สุดแล้วค่ะ หั่นชิ้นพอคำนะคะ หรือว่าตามชอบ เสร็จแล้วก็ไปหมักกันเลย ซีอิ๊วดำ รสดี น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย สามเกลอ เบลใช้เป็นของเซเว่นนะคะ ก็สะดวกดี เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ หมักทิ้งไว้สัก 5-10 นาทีนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย หรือไม่หมักก็ได้ค่ะ ตั้งกระทะเลย น้ำมัน กระเทียมสับ ผัดให้หอม ตามด้วยไก่หมักของเราค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ขั้นตอนนี้ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ กระเทียมกับไก่เข้ากันดีแล้ว ก็นำฝาหม้อมาปิดไว้เลยค่ะ ไปเตรียมแป้งข้าวโพดกันค่ะ เบลใช้แป้งข้าวโพด 3 ช้อนชานะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้แป้งมันก็ได้นะ แต่แป้งมันเนี่ยจะคลายตัวง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้แป้งข้าวโพดจะดีกว่านะ ไก่ของเราก็เริ่มแข็งตัวขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปค่ะ ให้พอท่วมไก่นะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ จนกว่าเขาจะสุก ไก่ของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เติมแป้งข้าวโพดที่เราละลายไว้แล้วลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ คนไปด้วยนะ คนไปเติมไปค่ะ ได้ความเหนียวข้นตามต้องการแล้ว ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ของเบลข้นหนืดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แป้งข้าวโพด 3 ช้อนชาของเบลกำลังดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็จะทานเป็น 2 มื้อเหมือนเดิมนะคะ กินมื้อเช้าแล้วก็ใส่กล่องเจ้าเก่าไปทานที่ทำงานเป็นมื้อเที่ยงค่ะ นี่ก็เป็นกล่องเก่าใบเดิมนะคะ ว่าจะถอยกล่องใบใหม่แล้วค่ะ แต่ใบเก่าก็ยังใช้ได้อยู่ ถึงแม้ว่าสติกเกอร์ข้างหน้าจะหลุดลอกหมดแล้วนะคะ กล่องใบนี้ก็ได้แถมมาม่ามานะ เมื่อล้านปีที่แล้วค่ะ ยังใช้ได้ดียังไม่พัง ก็เลยไม่รู้จะซื้อใบใหม่ไปทำไมนะคะ แต่มันก็ไม่สวยเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวกล่องตอนเที่ยงของเบล เตรียมตัวทานข้าวเช้าไปทำงานกันค่ะทุกคน